พรุ่งนี้ราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์ลดลงอีกลิตรละ หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ เป็นการปรับราคาลง สอง วันติดกัน รวมแล้ว สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ ก่อนที่จะมีการประกาศลดราคาอีกรอบค่ะ ปรากฏว่าวันนี้ประชาชนนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมันกันตลอดทั้งวัน บางปั๊มสต็อกน้ำมันเกลี้ยงตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ปั๊มน้ำมันบนถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัยเยื้องกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มีทั้งประชาชนข้าราชการนักเรียนนักศึกษาที่นำรถยนต์รถจักรยานยนต์มาเข้าคิวรอเติมน้ำมันเป็นแถวยาวตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ แล้วก็มีการเติมต่อเนื่องตลอดทั้งวัน พนักงานของปั๊มบอกว่าลูกค้าวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเติมเต็มถังค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้ตอนน้ำมันแพงก็จะเติมแค่ สองร้อย สามร้อย หรือว่า ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ยี่สิบแต่ก่อนผมเติมแค่สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะล่อห้าสิบนี่นะลดลงมาแค่สามบาทเองครับเนี่ยสองบาทกว่าเองมั้งเนี่ย
ค่ะ
ลดครับ เพราะว่าผมก็มีธุรกิจรถ
อ๋อ
อยู่พัทยาเหมือนกัน
ค่ะ
ข่าว
อยากให้รถมันอยู่ที่เท่าไหร่ทั้งทั้งดีเซลทั้ง แปดห้า
สิบแปดสิบเก้าพอดีครับไม่ถึงถึงสามสิบห้าหรอก
ชาวพิจิตรส่วนหนึ่งก็เช่นกันนะคะ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ก็มาเข้าคิวเติมน้ำมันที่สถานีบริการในเขตเทศบาลตั้งแต่ช่วงเช้า ปรากฏว่าแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ที่ทางปั๊มนั้นสต็อกเอาไว้ ห้าพัน ลิตร หมดเกลี้ยงตั้งแต่ช่วงเช้า ทางปั๊มก็ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้านะคะ แล้วก็เร่งประสานน้ำมันมาส่งเพิ่ม มีบางคนค่ะที่เอาถังมาซื้อน้ำมันสำรองเก็บไว้ บอกว่าจะเอาไปใช้ในการเกษตร ช่วยลดค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะ
ดีใจไหมน้ำมันลงขนาดเนี้ย
ตอนนี้มันลงเท่าไหร่ไม่รู้ก็ยังไม่รู้เนี่ย
ลงตั้งสาม ลงสามบาท
สามบาทเออคอยชั่วหน่อย
อืม อืม
โอ้โหมันงั้นแย่เลยอ่ะ
เนาะ
มันแย่เลย
ต้องใช้ตลอดอะเนาะ
ครับ
อืม
เราต้องใช้ตลอดรถยนต์รถเครื่องรถทั้งนั้นเครื่องตัดยงตัดหญ้า
ครับ อืมก็อยากให้เขาลงอีกนะ
อยากให้ลงอีกกันเลย
แล้วก็ลงจริงๆนะคะ เพราะว่าคำพูดของ อ่าผู้ชายท่านนี้นะคะ ที่บอกว่าอยากให้ลงอีก ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้ค้าน้ำมันประกาศลดราคาขายปลีกน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ลงอีกลิตรละ หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ มีผลวันพรุ่งนี้ค่ะ เก้า กรกฎาคม เป็นการปรับลดราคาลง สอง วันติดกัน รวมแล้วลิตรละ สี่บาท ห้าสิบ สตางค์นะคะ ราคาขายปลีกที่ลดลงนั้นทางบริษัทไทยออยล์รายงานว่าราคาน้ำมันดิบดูไบปรับลดลงมาอีกค่ะ จากความกังวลของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกที่อาจจะทำให้ความต้องการใช้น้ำมันลดลง แล้วก็ยังทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปลดลงด้วย ส่วนดีเซลขายปลีกในไทยยังคงราคาเดิมนะคะ แม้ว่าราคาตลาดโลกจะลดลง เพราะว่าที่ผ่านมายังต้องอุดหนุนราคาไม่ให้เกิน สามสิบห้า บาทต่อลิตร ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ แต่ว่าราคาตลาดโลกที่ลดลงก็ส่งผลดีให้สามารถลดการอุดหนุนราคามาเหลือลิตรละ สามบาท หก สตางค์ จากที่เคยชดเชยสูงสุดถึงลิตรละ สิบสี่ บาทค่ะ